สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการโอนเงินจากแอปพลิเคชันเป๋าตังของเราไปยังบัญชี e-wallet อื่นนะครับเช่นแอปพลิเคชัน shopeepay แอปพลิเคชัน True Money Wallet ผมจะสาธิตให้ดูทั้ง 2 วิธีเลยนะครับท่านผู้ชมครับต้องทำการผูกบัญชีกรุงไทยเข้ากับแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นถึงจะสามารถทำตามผมได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีกรุงไทยยังไม่ได้ทำการผูกเข้ากับแอปเป๋าตังก็จะไม่สามารถโอนตามผมได้เนาะเพราะวันนี้เราจะทำการโอนผ่านแอปเป๋าตังก็จริงนะครับแต่เราไม่ได้ใช้เงินในบัญชี G Wallet ที่แอปเป๋าตังมีเนาะเราจะใช้ เงินในบัญชีของกรุงไทยเนี่ยที่เราผูกเข้าไปเนี่ยทำการโอนหรือทำการเติมเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราผูกบัญชีกรุงไทยเข้ากับแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วนะครับแอปเป๋าตังก็สามารถดึงเงินจากบัญชีกรุงไทยของเราไปได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เรากดเข้าไปที่บริการเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเราไปเช็คดูก่อนว่าเราได้ทำการผูกบัญชีไปแล้วหรือยังผูกสำเร็จหรือยังนะครับกดเข้าไปที่บริการแล้วก็กดเข้าไปที่บัญชีกรุงไทยนะครับ นี่นะครับถ้าของใครขึ้นเลขบัญชีอย่างนี้ขึ้นยอดเงินอย่างนี้แสดงว่าท่านผู้ชมได้ทำการผูกบัญชีกรุงไทยของเราเข้ากับแอปพลิเคชันเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับบัญชีกรุงไทยของเราก็ยังสามารถใช้ได้ในแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้ได้2แอปเลยใช้ได้ที่แอปพลิเคชันกรุงไทย Next ของแอปพลิเคชันกรุงไทยเองเนาะแล้วก็ใช้ได้ทั้ง แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับใช้ได้2ที่เลยนะครับสามารถดึงยอดเงินจากบัญชีนี้ได้ทั้ง2แอปเลยเนาะโอเคประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ทีนี้วิธีการที่จะโอนเงินหรือจะเติมเงินเข้าอีก1 e-wallet นะครับวันนี้จะเสนอเป็นของ shopeepay ก่อนเลยอันดับแรกส่วนลำดับที่2ผมจะทำการเติมเข้าบัญชี True Money Wallet ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีค่าธรรมเนียมหรือเปล่าแล้วก็ยอดขั้นต่ำที่เขาให้โอนเท่าไหร่เนาะโอเคไปกันเลย วิธีการเติมเงิน shopeepay นะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปที่เติมเงินเลยนะครับปึ้งอย่างนี้นะครับจากนั้นท่านผู้ชมก็เลื่อนมานะครับหาหัวข้อที่เขียนว่า shopeepay แล้วก็กดแตะเข้าไป จากนั้นก็กรอกเบอร์มือถือที่ท่านผู้ชมลงทะเบียน shopeepay นะครับกดแตะเข้าไปของใครของมันอยากเติมให้ของตัวเองหรืออยากเติมให้ของใครได้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเติมให้ดู ส่วนด้านล่างอ่านด้านล่างก่อนนะครับเขาบอกว่าโปรดกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนไว้กับ shopeepay สามารถเติมได้ตั้งแต่1บาทเลยนะครับท่านผู้ชม1บาทจนถึง 30,000 เลย เดี๋ยวจะเติม1บาทให้ดูนะครับว่าจากแอปพลิเคชันเป๋าตังไป shopeepay 1บาทเติมอย่างไรกดแตะเข้าไปเลยจำนวนเงิน1บาทนะครับ จากนั้นก็ ไม่ใช่ครับตรงนี้ไม่ได้กดจำนวนเงินตรงนี้กดเบอร์โทรที่ลงทะเบียน นะครับอย่างนี้แล้วก็กดถัดไป เสร็จแล้วก็กดจำนวนเงินทีนี้นะครับท่านผู้ชม1บาทนะครับโอเคยืนยัน นี่เขาก็จะแจ้งรายละเอียดมาว่าจะเติมเงินจากบัญชีธนาคารอันนี้จากบัญชีธนาคารนี้นะจะดึงเงินจากบัญชีธนาคารที่มีอยู่784บาทตอนนี้ ไปเติมเงิน shopeepay นะครับแต่ทำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะครับท่านผู้ชม กดยืนยันการเติมเงิน ใส่รหัสพินแอปเป๋าตังนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเติมผ่าน แอปเป๋าตังได้เลยนะครับแต่ใช้เงินจากบัญชีกรุงไทยนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปไปดูโอ้ยเหงื่อเข้าตา ต่อไปไปดูวิธีการเติมเงินเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับทีนี้ จากแอปเป๋าตังของเราเนาะกดเติมเงินนะครับปึ้งอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ True Money Wallet เลยปึ้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดหมายเลขที่เราลงทะเบียนกับ True Money Wallet นะครับ จะเป็นของเราหรือจะเป็นของใครก็ได้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม09นี่นะครับส่วนข้างล่างเขาก็จะบอกว่ากรุณาชำระเงินเป็นจำนวนเงินขั้นต่ำนะครับซึ่งขั้นต่ำของเขาก็คือ100 บาทนะครับจากบัญชี กรุงไทยที่ผูกกับแอปเป๋าตังนะครับโอนไป True Money เนาะขั้นต่ำก็คือ100 บาทสูงสุด 30,000 อันนี้มันจะมีขั้นต่ำ100เนาะ โอเคกดถัดไปครับจากนั้นก็กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าบัญชี True Money นะครับ100 บาทใช่ไหมเอาใส่ไป100กดยืนยัน นี่นะครับ จะมีให้เราตรวจสอบว่าถูกต้องไหม กดยืนยันการเติมเข้าไปครับ ใส่รหัสพินแอปเป๋าตัง กดผิดนะ เอาใหม่ นี่นะครับต้นทางแจ้งแล้วนะครับว่าได้ทำการโอนไปแล้วนะครับมีสลิปเรียบร้อยนะครับ โอเคกลับหน้าหลัก นี่นะครับยอดเงินของเราก็โดนตัดไปเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่มีบัญชีกรุงไทยก็สามารถเปิดออนไลน์ก็ได้นะครับผมมีคลิปอยู่ในช่องของผมแล้วหรือถ้าใครอยากไปเปิดที่สาขาก็เปิดได้ไปเปิดที่สาขาจะได้สมุดถ้าเปิดออนไลน์ไม่ได้สมุดแต่มันสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แนะนำอีกอย่างถ้าเกิดว่าใครไปเปิดที่สาขาครับผมแนะนำให้เปิดแบบไม่เอาบัตรเดบิตนะถ้าไปเอาบัตรเดบิตมันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะแต่ถ้าไม่เอาบัตรเดบิตหรือบัตร ATM มาไว้กดเงินเนี่ยท่านผู้ชมก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีในการใช้บัตรอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะช่วยประหยัดเงินได้ส่วนถ้าจะถอนเงินจากบัญชีกรุงไทยท่านผู้ชมก็ใช้แอป ถอนเอาก็ได้ตามตู้ธนาคารนะครับ โอเคคลิปที่ผมจะมาแชร์ก็มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับถ้าเกิดว่าอยากติดตามผลงานของผมต่อไปก็กดติดตามไว้นะคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ